ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็น ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันทุกคน คือวันนี้ผมมาบ้านพี่สาวแล้วมาเจอไอ้เก้าอี้ตัวเนี้ยทุกคน ยอมรับนะว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก คือเก้าอี้แคมปิ้งอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ทุกคน คือผมว่ามันเป็นทางเลือกนะ ใครที่แบบมีพื้นที่น้อยๆแบบอยู่ตามคอนโดห้องพักแบบเนี้ย ถ้าอยากมีโซฟาแต่ไม่อยากซื้อแบบราคาแพงๆทุกคน ประมาณ1,000กว่าบาท 1,200 1,300ประมาณเนี้ยทุกคน แล้วเวลาใช้งานเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็สามารถพับได้แบบเนี้ย แล้วก็กางง่าย ๆ แบบเนี้ย ที่ใส่แก้วน้ำสองฝั่งเลยทุกคน แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหมมันเป็นแบบฟองน้ำหนาๆแบบตึงๆเหมือนโซฟาเลยทุกคน แล้วทุกคนดูความหนาของที่พิงนะ คือมันพอๆกันกับพื้นตรงนี้เลย แล้วมีที่ใส่ของด้านหลังให้ด้วยทั้งสองตัวเลย เอาจริงทุกคนเนื้อคือมันแน่นมากอะพวกเหล็กพวกอะไรแบบเนี้ย ยึดเกาะแบบเนี้ย เอาจริงทุกคนถ้าคุณไปซื้อโซฟาที่ขนาดใหญ่ประมาณเนี้ย คือผมว่าต้องมี5-6,000อะสามารถนั่งพิงแล้วก็อ่านหนังสือได้เลยเฮ้ยทุกคนมันนอนได้ด้วย ใครที่อยากได้โซฟาไปนั่งที่บ้าน แต่ไม่อยากซื้อที่มันแบบตัวใหญ่ๆเก็บยากๆ สามารถเอาไปนั่งดูทีวีที่คอนโด หรือจะเป็นที่ห้องพัก แล้วพอคุณเห็นว่าบ้านมันรกๆใช่ไหมทุกคน แล้วก็เก็บแบบเนี้ย ใส่กระเป๋าแล้วไปเก็บแบบหลบมุมแบบเนี้ยทุกคนได้เลย คือเขามีกระเป๋าจัดเก็บให้นะ แต่ผมไม่รู้อยู่ไหนละถ้าให้ดูจากสายตาก็ประมาณ150นะทุกคน160 70ประมาณเนี้ย ถ้าใครอยากมีไว้นอนเล่นที่บ้านผมแนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดตะกร้าสินค้าไว้ด้านล่าง